بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับ เราพูดคุยกันกับเนื้อหาต่อเนื่อง เรื่องราวของลุกมานสอนลูกนะครับซึ่งถามว่าสำคัญไหมพี่น้องก็เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรง กล่าวเอาไว้ในซูเราะห์ลุกมานนะครับเพื่อเป็นแบบอย่างให้ศรัทธาชนทั้งหลายเนี่ย ได้นำวิธีนะครับหรือหลักธรรมคำสอนเนี่ย สู่การปฏิบัติ และสิ่งหนึ่งพี่น้องครับก็อยากจะบอกนำเรียนกับพี่น้องว่าเราจะต้อง สอนลูกด้วยความอิคลาส คำว่าอิคลาสก็คือทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางครั้งพี่น้องใน ค่านิยมของสมัยปัจจุบันเนี่ย จะสังเกตนะครับว่า บางครั้งเราให้ลูกของเราเนี่ยมีปริญญาถามว่าทำไมล่ะ เพราะอายคนอื่นเขา อายข้างบ้าน คนอื่นเขามีปริญญาคนอื่นเขาจบปริญญาโทก็ไป อะไร ไปบังคับลูกนะไปบีบบังคับให้ลูกนั้นต้องเรียนทั้งๆที่เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบในสิ่งที่เขาเรียนเขาอาจจะยังไม่พร้อมเขาอาจจะ ไป เดินในสายของอาชีพ แต่ปรากฏว่าพ่อแม่เนี่ยนะหน้าใหญ่พี่น้อง นะต้องการที่จะให้ลูกเนี่ยเป็นหน้าเป็นตา ปรากฏว่าบางครั้งพี่น้องกดดันไปมากๆบางครั้งก็เกิดปัญหาให้กับลูกก็ได้ ดังนั้น จะสังเกตว่าในสังคมนี้ในสังคมปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นสังคมที่มีความ อวดกันในเรื่องของปริญญาแต่พูดถึง ความสำเร็จล่ะพี่น้อง หลายๆคนมีปริญญามากมายพี่น้องแต่เพียงแค่เอาไปแขวนไว้ที่ข้างฝาผนังเท่านั้นแต่ปรากฏว่าทุกวันนี้ยังต้องแบมือของตังพ่อ บางครั้งก็ยังเอาตัวไม่รอดก็มีดังนั้นพี่น้องว่าในเรื่องของการเรียนเนี่ยนะครับอยากจะให้เราตั้งความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ด้วยนะสอนให้ลูกเป็นคนดีพี่น้อง จะประกอบสัมมาอาชีพไหนก็แล้วแต่นะครับก็ต้อง อย่าทิ้งในเรื่องของหลักในการปฏิบัติศาสนา คำสอนที่7วันนี้เป็นคำสอนที่ ทรงคุณค่าอย่างมาก นะครับถือว่าเป็นพื้นฐานเป็นเราะซุลอุมูร เป็นพื้นฐานเลยนะครับในการใช้ชีวิตในโลกดุนยาแห่งนี้ นั่นก็คือ คำสอนนะครับในอายะห์ ที่17ในซูเราะห์ลุกมานอัลลอฮ์บอกแบบนี้นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วัศบิรอะลามา อัศอบัก และจงอดทนต่อสิ่งที่มาประสบ กับเจ้า ลุกมานรู้ ว่าผู้ที่ใช้ให้คนอื่นทำความดี ห้ามปรามในสิ่งที่เป็นความชั่วนั้น สิ่งหนึ่งพี่น้องที่จะต้องเจออย่างแน่นอนก็คือ เขาเรียกว่าความเดือดร้อนนะหรือเจอกับภัยหรือเจอสิ่งที่เขาเจอจากคำสบประมาทนะครับดังนั้น ท่านจึงใช้ให้ลูกของท่านเนี่ยมีความอดทน โดยเฉพาะผู้ที่บอกว่าเป็นนักดาอีพี่น้อง คำถามว่าคนที่ทำหน้าที่สอนศาสนาเนี่ย มีไหมพี่น้องที่จะไม่ถูกตำหนิเลยไม่ถูกด่าว่าเลยมี ดังนั้นหนีไม่ได้หรอกพี่น้องครับแต่ว่าตอนที่เขาด่าเนี่ยบางทีเขาไม่ได้มาด่าตอนหน้า เขาอาจจะไปด่าลับหลังแต่เราไม่ได้ยินหรือบางครั้งพี่น้องเชื่อไหมว่า มีบางคนเนี่ยนะครับขออนุญาตนะครับว่ามีเรื่องที่เกิดขึ้นกับอาจารย์ท่านหนึ่งท่านเป็นครูผมเนี่ย ครั้งหนึ่งท่าน ถูกรับเชิญไปบรรยายพี่น้อง ไปบรรยาย ปรากฏว่าในบรรยายเนี่ยเป็นลานกีฬาต้านยาเสพติด ในชุมชนพี่น้อง และชุมชนแห่งนี้พี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับเป็นที่ล่ำลือกันเลยว่า มียาเสพติดเยอะมากท่านก็ไม่ได้พูดเรื่องยาเสพติดโดยตรงอะนะแต่ท่านไปพูดเรื่องของ บุหรี่พี่น้อง นะเพียงแค่พูดในเรื่องบุหรี่เท่านั้นแหละวัยรุ่นแถวนั้นพอได้ยินเท่านั้นแหละพี่น้องปิด ไม่ให้ท่านกลับบ้านจะหาเรื่องท่านตอนกระทั่งอิหมัมเนี่ยต้องมาเคลียร์กัน นะ ปรากฏว่าไปพูดเรื่องบุหรี่เนี่ยโดนอะไรโดนประทุษร้ายนะครับแต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นเนี่ยนะแต่ว่ามีคำพูดที่ด่าทอท่าน ดังนั้นเรื่องของการสอนคนเนี่ยพี่น้องครับนะบางครั้งมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกับ กลีบดอกไม้เสมอไป นะอาจจะต้องถูกบททดสอบแบบนี้แหละครับ ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลมุมิน อัลลซียุคอลิตุนนาสะ ผู้ศรัทธาที่คบค้าสมาคมหรือคุกคีกับ บรรดาคนทั้งหลายเนี่ย วะยัสบิรุอะลาอาซาฮุมแล้วก็อดทนต่อความเลวร้ายของพวกเขา แปลว่าอาจจะอุทิศตัวเองพี่น้อง ไปอยู่ในชุมชนแห่งหนึ่งที่มันอาจจะ ยังไม่เรียนรู้ศาสนาเลยมีแต่เรื่องของอบายมุขเนี่ยแล้วก็ไปพูดยืนหยัดเนี่ยพี่น้องอันตรายเกิดไหมเกิด วันหนึ่งไปพูดเรื่องยาเสพติดพี่น้องสักพักหนึ่งก็มีอะไร มีอันตรายอาจจะมาเกิดขึ้นนะมาทำให้รถยางแบนบ้างอะไรบ้างอย่างเนี้ยเอ้าอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ นบีบอกว่าไงครับคนที่ไปคุกคีกับ คนที่ไม่ดีแล้วถูกอะไรพี่น้อง ถูกทำร้ายนะหรืออาจจะถูกอันตรายที่เกิดขึ้นเนี่ย ดีกว่าคำว่าอัฟดีกว่าคืออัฟดอลูมินัลมุมินอัลลซีลายุคอลิตุนนัสวะลายัสบิรุอะลาอาซาฮุม ดีกว่าผู้ศรัทธาที่ไม่คบค้าสมาคมใดๆ แปลว่าตัวฉันก็ไม่ต้องยุ่งกับใครสังคมจะเป็นยังไงก็ช่างมัน ฉันขอทำหน้าที่ของฉันคือทำหน้าที่เรื่องตัวเองอย่างเดียวไม่คิดจะบอกไม่คิดจะเตือนใครเลยพี่น้องเดี๋ยวเตือนไปแล้วฉันเดือดร้อนไม่พูดหรอก นะหรือบางทีปลีกวิเวกเลยไม่ยุ่งแล้ว ใครจะทำอะไรก็เรื่องของมัน นะนับซีนับซีนับซีตัวของคุณตัวของฉันตัวของฉัน ปรากฏว่าแบบนี้ไม่ดีพี่น้องนะเพราะความอดทนเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้น นั้นคนที่ทำหน้าที่แน่นอนนะครับโดนบททดสอบอย่างแน่นอน นะ ในซูเราะห์ลุกมานได้บอกต่อว่าอินนาซาลิกะมินอัซมินอุมูร แท้จริงการอดทนนั้น นะเป็นหนึ่งในจำนวน เรื่องที่ มีความหนักแน่น และแท้จริงความอดทนต่อการสร้างนะต่อบุคคลที่มาก่อความเดือดร้อนนั้น ถือว่าจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยมีความ เข้มแข็งและก็หนักแน่นยิ่งขึ้น ดังนั้นคำหนึ่งที่เป็นเหมือนกับหลักธรรมคำสอนในชีวิตเราก็คืออุปสรรคพี่น้อง หรือบททดสอบต่างๆนั้นทำให้เรานั้นเข้มแข็งขึ้น พี่น้องครับถ้าคนคนหนึ่งไม่เคยผิดหวังอะไรเลย นะแล้วจะหาความสุขจากความสมหวังได้อย่างไรดังนั้นทุกครั้งนะครับที่เกิดอุปสรรค ความอดทนย่อมบังเกิดขึ้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายคนที่ไปเรียนศาสนา มีคำสอนของครูท่านหนึ่งเขาบอกว่า ลูกเอ้ย การเรียนศาสนาเนี่ยไม่ได้ยากหรอกโดยเฉพาะไปเรียนเมืองนอกเนี่ย เขาถามว่าทำไมล่ะครู ถ้ายากเนี่ยคงไม่มีใครจบมาหรอก จริงไหมก็มีคนจบมาพี่น้องจะในอัซฮัดก็มีคนจบทุกปีมะดีนะห์ก็มีคนจบในคูเวตก็มี คนที่ไปเรียนศาสนาเนี่ยเขาบอกไม่ยากหรอกถ้ายากคงไม่มีใครจบมา แล้วเขาก็บอกต่อว่าแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ถามว่าทำไมล่ะครูก็ไม่จบมาก็เยอะเหมือนกันใช่ไหมไอ้จบมาก็มีไม่จบมาก็เพียบเหมือนกันพี่น้อง แสดงว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความวิริยะอุตสาหะและความอดทน ในการร่ำเรียนนั่นเองพี่น้องครับคนเราเนี่ยผิดพลาดได้ นะเป็นบทเรียนที่ดี ดังนั้นเรื่องราวก็แล้วแต่เรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่น้องที่เป็นความดี อดทนครับในการยืนหยัด รักษาคุณงามความดีนะเดี๋ยวนี้เขานิยมพี่น้องกาดอย่าตกเนี่ยอย่าใช้แค่เรื่องอะไรนะเรื่องแค่ป้องกันเชื้อโรคอย่างเดียวเรื่องอามันอิบาดะห์ของเราด้วยอย่ากาดตกนะครับอันที่สองเรื่องอะไรพี่น้องห้ามปรามในสิ่งที่เป็นความชั่วความชั่วหรือความไม่ดีต่างๆเนี่ยมันหอมหวานพี่น้องมันเพลินทั้งนั้นเลยนะหัวใจเราเนี่ยมันจะโน้มเอียงไปเรื่องเหล่านั้นทำยังไงที่จะประคับประคองหัวใจของเราให้อยู่ในแนวทางศาสนาพี่น้องคิดดูนะคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าพูดถึงฟังเพลงเนี่ย 2-3 ชั่วโมงเฉยๆเลยดูหนังพี่น้อง3ชั่วโมงแต่ถ้าฟังครูบรรยายพี่น้องครับบางครั้ง10นาทีก็ง่วงนอนจะหลับอยู่แล้วคุตบะห์ยาวหน่อยก็บ่นแล้วเห็นไหมเนี่ยต้องใช้ความอดทนเห็นไหมอันที่4อันที่3ก็คือสิ่งที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องคนเราเนี่ยนะเกิดมานะครับเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องปกตินั้นทุกครั้งที่เราเจอโรคภัยไข้เจ็บแล้วเราอดทนก็คือการปลดเปลื้องนะครับจากบาปที่เรานั้นได้ทำเอาไว้ไม่มีการสูญเปล่าทุกอย่างเป็นความดีทั้งหมดจากเราเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์